นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
นั่งลงค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้วิชาอะไรเอ่ย
ภาษาไทยค่ะ
วิชาภาษาไทยใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยคุณครูเนี่ยมีการเก็บคะแนนนะคะ เป็นการเก็บคะแนน ยี่สิบ คะแนนด้วยกันนะคะ โดยเก็บจากหนังสือทักษะภาษานะคะ กลับไปส่งวันไหนดีนะ
วันจันทร์
อ่าส่งวันจันทร์นะคะ เวลากลับไปทำและมาส่งที่โต๊ะนะคะ โดยงานของเราเนี่ยจะอยู่ที่หน้า แปดสิบสอง และ แปดสิบสาม ค่ะ เปิดเข้าไปดูเลยค่ะลูก แปดสิบสอง แปดสิบสาม ยี่สิบ คะแนนนะคะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะให้นั่งศึกษากันไปก่อนนะคะ
กัสทำไงดีอะทำไม่ได้อะก็ทำไปก่อนเถอะ เราทำไม่ได้จริงๆอะ ก็เราไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วอะ จะเอาดีเหรอ แต่ฉันไม่กล้าฉันกลัวเพื่อนเห็นเอาเถอะน่าได้แหละ ก็ได้ก็ได้ วันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกายะ
วันนี้หนูจะให้ครูอันช่วยอะไรหน่อยได้ไหมคะ
กายะมีอะไรให้ครูช่วยคะ
คือว่าให้หนูได้เกรดสี่ได้ไหมคะ
ครูขอเหตุผลได้ไหมคะ
หนูอยากได้เกรดสี่จริงๆค่ะ
กายะรู้ไหมว่ามันผิด
รู้ค่ะ
การทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ มันก็คือการปลูกฝังการทุจริตตั้งแต่ตอนหนูยังเป็นเด็กเลยนะ
ค่ะ
เอากลับไปนะคะ แล้วก็กลับไปปรับปรุงตัวนะ
ค่ะ
หรือว่าครั้งนี้ครูตักเตือนนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กัสทำการบ้านให้ฉันหน่อยสิ จะดีเหรอ เออเอาเถอะนะเดี๋ยวฉันให้เธอสี่สิบก็ได้ก็ได้
โกงนี่หว่า
พวกนี้ขี้โกง
พวกนี้ขี้โกง
ใครโกง
กายะกับบารากัส
บาทสี่สิบบาท เอ้าไปไปไปดูกันว่าไหนใครโกง
วันนี้ที่ครูเรียกพวกเธอสองคนมา เพราะว่าครูได้ยินข่าวข่าวหนึ่ง มีอะไรจะสารภาพหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
ครูได้ยินข่าวมาว่าพวกเธอสองคนมีการทุจริตกันให้เพื่อนทำการบ้าน เรื่องมันเป็นยังไงไหนลองอธิบายให้ครูฟังก่อน
กายะจ้างให้ผมทำการบ้านที่ครูสั่งให้ค่ะ
ทำไมกายะถึงจ้างให้เขาทำคะ
หนูทำไม่ถูกค่ะ
นักเรียนรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่นักเรียนทำอยู่มันคือการทุจริต ครั้งนี้ครูครูจะแค่ตักเตือนพวกเธอสองคนก่อนนะจะยังไม่บอกผู้ปกครองแต่ว่าถ้ามีครั้งที่สองจะมีการบอกผู้ปกครองให้พวกเธอรู้ เธอรู้ไหมการที่พวกเธอทุจริตตอนนี้พวกเธอสองคนเป็นนักเรียนพอพวกเธอโตขึ้นไปทำงานบทลงโทษของการทุจริตมันก็จะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นพวกเธองานของพวกเธอพวกเธอก็ต้องทำเองนะคะไม่ว่าผลออกมาเป็นยังไงพวกเธอก็จะภูมิใจในสิ่งที่พวกเธอทำและในสิ่งที่พวกเธอพยายามขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายและจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกนะคะ ค่ะครูก็มีแค่นี้ค่ะ
พวกเราขอโทษค่ะ
ขี้โกงไม่รับการทุจริตทุกแบบ
ซิมีซิมีคิดว่ากายะกับบารากัตทำถูกไหม
ไม่นะเพราะมันเป็นการทุจริต
เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับใช่หรือไม่